ครับผม ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกวังก้านเหลืองครับ อยู่ที่อำเภอ น่าจะเป็นอำเภอชัยบาดาลครับผม จังหวัดลพบุรีนะครับผม ครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยครับผม ครับ เป็นวิวสวยๆครับ น้ำตกหินปูนครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีตาน้ำครับ อยู่ด้านบนนะครับผม ขึ้นจากทางนี้ไปก็ประมาณอีก 1,200 ครับ ก็ประมาณกิโลกว่าๆหน่อยครับ จะมีตาน้ำอยู่ข้างบนนะครับผม ครับ จะเป็นน้ำตกหินปูนจากธรรมชาตินะครับผม บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ เป็นน้ำตกธรรมชาตินะครับผม เป็นน้ำตกที่ น้ำตกชั้นนี้เป็นน้ำตกน้ำมาจากใต้ดินนะครับ เป็นน้ำซับที่ไหลลงมาจากด้านบนนะครับ จากด้านบนครับ ไหลลงมาด้านล่างครับ เป็นน้ำจากธรรมชาตินะครับผม ไหลตลอดทั้งปีเลยครับผม ครับ น้ำตกวังก้านเหลืองครับผม อำเภอชัยบาดาลครับ จังหวัดลพบุรีครับผม น้ำตกสวยมากครับผม ดูครับ น้ำใสมากครับ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใส เขาเรียกเหมือนจะเป็นน้ำซับครับ น้ำซับที่ไหลลงมาจากด้านบนลงมาข้างล่างครับ เป็นน้ำตกหินปูนครับผม สวยมาก สวยมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผม มาในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย น้ำยังพอเล่นได้อยู่ครับ น้ำดีมาก ใสครับ ใส น้ำใสมากเลยครับ ครับ แวะมาชมกันได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กินเที่ยวไปไหนครับผม ขอบคุณมากครับผม